มา เนย
ไปหนูก็ไปค่ะ
ไป สวัสดีจ้า สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้น้องเนย ตื่นเช้ามาทำคลิป ให้ทุกคนดูให้ FC ดูเนาะอึ๊บ ไป เห็นยัง วันนี้น้องเนยสายเดี่ยว ทำคลิปสายเดี่ยวเลยเนาะ เห็นยัง วันนี้น้องเนยออกกล้องคนเดียวนะคะ ออกกล้องคนเดียวอุ๊บอ่อยอ่อยอ่อย น้องเนยออกกล้องคนเดียวมาเที่ยวชม บรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้า สายๆเช้าสายๆเนาะ แม่ยังไม่ได้ล้างหน้าให้หนูเลย ให้แม่ทำงานก่อน แม่ทำอะไรเสร็จ แม่ถึงจะล้างหน้าให้หนูโอเคไหม โอเคไหมคะ กีตาเต็มเลยลูกคอย ไปเรา ไปเดินชมวิวกันเนาะพาน้องเนยเดินชมวิวกันเนาะ น้องเนยเดินชมวิวก่อน ทำไมคลิปวิดีโอน้องเนย เหมือนจะบันทึกไม่ได้ พาน้องเนยมาเดินเล่นเนาะ ดูบรรยากาศ มันมาแล้วมันมาแล้ว มาเห่าหนูทำไมอ่ะเนาะเห่าหนูทำไมอ่ะ เห่าหนูทำไมอ่ะ เห่าหนูทำไม เห่าหนูทำไมอ่ะ เห็นไหม เห่าหนูทำไมอ่ะ ทำไมถึงเห่าหนูอ่ะ เห่าหนูทำไมวะ เห่าหนูทำไมวะ หนูทำอะไรให้เนาะเห่าหนูเนี่ยไป เดินต่อเรา น้องเนยเดินต่อ สองทางเลย ตัวไหนเห่าตัวนี้เหรอ เก่งแท้ มันเห่าหนูใช่ไหม เห่าหนูใช่ไหม ทำไมถึงเห่าหนูเนาะ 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 สองด้านเลยเนาะเนยเนาะ สองด้านเลยเห่าหนูเนี่ย เดี๋ยวหนูจะเดินไปหนูจะสู้กับมัน พาน้องเนยมาดูอะไรนะ ลูกอะไรนะ ผักอะไรวะ เขาเรียกน้าเนยเนาะนี่ อ้าว ไปเรา เห่าอะไรหนูเนี่ย เห่าอะไรหนูวะ เห่าอะไรหนู เดินเที่ยวกันเนาะ ไม่ต้องพูดเลยให้หมาพูดแทนเนาะ หมามันเห่าแทน น้องเนยไม่ต้องพูดเลย เห่าอะไรวะเนาะ เห่าอะไรวะ เห่าอะไรหนูวะ ไหวไหวไหว เกือบไงหลัง นั่นบ่ เกือบหงายหลังเลยอีพ่อ ง่วงนอนอีกแล้ว ง่วงนอนอีกแล้วหิวหรือยัง หนูหิวยัง น้องเนยหิวยังน้องเนยหิวยัง หมาหน่อยอีพอหิวยัง หมาหน่อยหิวยัง อีหลาหิวยัง โอเคสำหรับคลิปนี้น้องเนยก็ได้เวลาแล้ว เห่าอีกแล้ว อะไรเห่าหนูอีกแล้ว อะไรเห่าหนูอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ น้องเนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า